สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดูดอกแก้วนะคะ ดอกแก้ว ต้นนี้รู้สึกว่าดอกใหญ่นะคะ หรือว่าความสมบูรณ์ของการที่ เขา ได้น้ำชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะ ดอกแก้วนี้คือดอกแก้วพวงนะคะ อันนี้ปลูกมาได้สองปีนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โหหอมกลิ่น หอมกลิ่น หอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วส่งกลิ่นหอม หอมชื่นใจ หอมรันจวนใจ แล้วก็หอมได้นานนะคะ เขาจึงมีชื่อว่าดอกแก้ว อันนี้เป็นดอกแก้วพวงนะคะ อันนี้ก็พอดีเลยมีคุณยายคนหนึ่งนะคะ มาขายที่ตลาด แล้วก็บอกว่าช่วยอุดหนุนหน่อย เหลืออยู่ต้นเดียว ต้นก็ไม่ค่อยสวยนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยว่าของบ้านไร่วังพยอมมีดอกแก้วโบราณอยู่นะคะ ก็เลยอุดหนุนดอกแก้วพวงมา ในราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะ ประมาณคืบกว่าๆนะคะที่ซื้อมา เขาบอกว่าเป็นดอกแก้วเพาะเม็ดนะคะ ก็จริงเท็จแค่ไหนก็ต้องแล้วแต่ คุณยายคนที่ขายให้บ้านไร่วังพยอมมานะคะโหได้ได้กลิ่นหอมเดินมาได้กลิ่นหอมชื่นใจ เลยแวะมาดูมาชมนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ ดอกแก้วเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มักจะปลูกประดับ ในงานหลายๆงานนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ